ClickNews TV เทปนี้ไปกันที่ สถาบันยานยนต์ผนึกกำลัง อาร์เอ็กซ์ เทรดเด็กซ์ จัดใหญ่ Automotive Summit 2025 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด AI for AI Artificial Intelligence for Automotive Industry ปัญญาประดิษฐ์ขับเคลื่อนยานยนต์สู่อนาคต สัมมนาวิชาการด้านยานยนต์ ที่จะเผยให้ผู้ที่เข้าร่วมงาน ได้เห็นถึงประโยชน์ของการใช้งานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ใน 3 มิติ ประกอบด้วย ด้านการใช้งานในยานยนต์ ด้านการใช้งานในกระบวนการผลิต และการใช้งานในระบบนิเวศยานยนต์สมัยใหม่ สำหรับงาน Automotive Summit 2025 มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18-21 มิถุนายนนี้ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคค่ะ
ธีมปีนี้ก็จะเป็นธีมที่แปลกใหม่สำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ ก็คือเรื่อง AI for AI ชื่อเต็มก็คือ Artificial Intelligence for Automotive Industry ก็คือปีนี้เราอยากจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ของ Future Mobility ก็เป็นเทรนด์ของอุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคตนะครับ เราอยากจะบอกว่านอกจากเรื่องของ EV ซึ่งประเทศไทยเราทำได้ดีอยู่แล้ว เรามีฐานการผลิตของ EV ใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ แต่นอกจากเรื่องของการเปลี่ยนไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้า ยานยนต์สมัยใหม่มันมีระบบ Smart System นะระบบ Artificial Intelligence นะเข้ามาอยู่ในรถยนต์เยอะเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ประกอบการใน Supply Chain เรา เช่นรถยนต์สมัยใหม่ มีระบบ Autonomous มากขึ้น มีระบบช่วยขับ หรือที่เราเรียกว่า ADAS มากขึ้น ผู้บริโภคเริ่มรู้จักสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของตัว Products ในตัวรถยนต์ก็จะมีฟังก์ชันเหล่านี้ใส่เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในส่วนของภาครัฐก็เริ่มโปรโมทให้มีการสร้างอุตสาหกรรมหรือ supply chain ที่มารองรับยานยนต์สมัยใหม่เหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนที่ 2 ที่ในงานที่ Automotive AI for AI Automotive Summit เราก็คือเราจะพูดเรื่องของตัว process นะครับ ตัวระบบอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยการผลิตก็จะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพ เน้นเรื่องของการผลิต เพื่อควบคุมต้นทุนทำให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพที่ดี เรื่องของ AI ก็จะเข้ามามีส่วนบทบาทในการผลิตเยอะเลย ทั้งในแง่ของเซ็นเซอร์ต่างๆ ระบบแขนกล automation นะครับ ตรวจควบคุมการผลิตการ maintenance ต่างๆนะควบคุมคุณภาพ ก็เป็นสิ่งที่ AI เข้ามาตอบโจทย์เรื่องของ process ได้ เราก็จะมีsession ที่พูดถึงเรื่องพวกนี้ แล้วก็อีกสำคัญอีกอันนึง แล้วก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายคนนะครับ ก็คือการที่รถยนต์มันมี smart function แบบนี้เนี่ย มันมี AI function แบบนี้เนี่ย การใช้หรือว่า Ecosystem ของตัวอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งเรื่องของ mobility การขนส่งต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เช่นเรื่องของระบบขนส่ง หรือบริษัทที่ทำพวก fleet รถขนส่งต่างๆ ก็สามารถประยุกต์ใช้ AI ที่อยู่ในรถยนต์ ในการติดเซ็นเซอร์ ควบคุม การวางแผนการขนส่งที่ดีขึ้น ควบคุมการ maintenance ตัวยานพาหนะที่ดีขึ้น ก็ช่วยลดต้นทุนต่างๆ ของภาคขนส่ง แล้วก็รวมไปถึงการแอปพลิเคชันต่างๆ ของตัวรถยนต์ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมี AI เข้ามามีส่วนประกอบเยอะเลย เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วรวมไปถึงเรื่องของกฎระเบียบด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อรถยนต์มันติดเรื่องเซ็นเซอร์ ติดเรื่องของ Smart System เหล่านี้มากขึ้น กฎระเบียบข้อกำหนด Standard หรือมาตรฐานต่างๆ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปรองรับเรื่องของระบบฟังก์ชันใหม่ๆ เหล่านี้มากขึ้น เช่น เรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ เรื่องของความเสถียรของระบบไฟฟ้า หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่ในตัวรถยนต์ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ Data Security นะความปลอดภัยในแง่ของการใช้ข้อมูลต่างๆ ในเรื่องของรถยนต์ก็จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งใหม่ๆ ที่มาอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ ก็เลยคุยกับทาง RX ว่าเราอยากจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ซึ่งเราไม่เคยพูดถึงกันมากนัก อาจจะมีพูดคุยกันประปรายทุกท่านอาจจะได้มีโอกาสใช้ AI ในรถยนต์ โดยที่เราอาจจะยังไม่ได้รู้ว่า เอ๊ะ มันเข้ามามีบทบาทกับเรามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไร ปีนี้เราก็เลยถือว่าเป็นปีแรกที่เราทำธีมในเรื่องของ AI ในรถยนต์นะแล้วก็อยากสื่อสารให้คนในวงการทั้งในเชิงของผู้ประกอบการรถยนต์เอง ผู้ประกอบการชิ้นส่วนยานยนต์ หรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของขนส่ง หรือแม้กระทั่งผู้บริโภคนะครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ AI ที่อยู่ในรถยนต์เป็นอย่างไร ก็อยากจะเรียนเชิญในงานของเรา Automotive Summit นะครับ 2025 ปีนี้
เป็นผู้ร่วมจัด Automotive Summit กับสถาบันยานยนต์นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 12 แล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราถือว่าจับมือกันนะคะ เพื่อให้ความรู้นะคะ กับคนที่อยู่ในวงการรถยนต์นะคะ แล้วก็อาจจะเกินไปจากวงการรถยนต์ด้วยที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดนะคะ ถือว่าเราจับมือกันเพื่อเป็นการส่งเสริมให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยเนี่ยไปต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตที่ยังไม่เคยมี EV มานะคะ จนตอนนี้มี EV จนจะไปต่อเกินจาก EV แล้วนะคะ นั้นปีนี้ก็เลยเป็นอะไรที่เราตกลงกันว่าเรื่อง AI เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ทาง Summit เลยก็เลยจะโฟกัสเรื่องของ AI for AI ในขณะที่ งาน Automotive Summit เนี่ยซึ่งเป็นส่วน หนึ่ง Conference เนี่ย under ธีมของงาน Automotive Manufacturing ที่ทาง RS เป็นผู้จัดนะคะ เรามาในธีม All About Future Mobility ก็ถือว่าเป็น2ธีมที่มาประกอบกันส่งเสริมซึ่งกันและกันได้อย่างดีนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือผู้ผลิตชิ้นส่วนหรือผู้ผลิตซอฟต์แวร์นะคะ AI ต่างๆนะคะที่จะมาร่วม พบปะพูดคุยกันนะคะในงานAutomotive Manufacturing แล้วก็มารับฟังความรู้อัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากๆนะคะใน Automotive Summit ของปี 2025 นี้นะคะฉะนั้นถือว่าเป็นงานหนึ่งที่เราร่วมมือกันมา 12 ครั้งแล้วนะคะ แล้วครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวข้อที่ Advance มาก ๆ แต่ Advance ไม่ได้ไกลตัวเลย Advance ใกล้ตัวมาก ๆ นะคะฉะนั้นเนี่ยขอเรียนเชิญเลยนะคะ ประชาสัมพันธ์มางาน Automotive Summit 2025 นะคะ วันที่ 18 และ 19 มิถุนายนนี้นะคะ ที่ไบเทคบางนานะคะ แล้วก็ต่อด้วยงาน Automotive Manufacturing นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน Manufacturing Expo นะคะ ในวันที่ 18 19 20 21 4 วันด้วยกันนะคะ ที่ไบเทคบางนาค่ะ